มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาซื้อของไปขายจ้ะ ข้างหน้าแคบก็เต็ม ข้างหลังก็เต็ม
ไปไกลอยู่บ่ครับ
ได้น้ำยืน
น้ำยืนเอาไกลดอก
มาของอยู่
น้ำยืนไกลดอก
กันทรลักษ์ไปขาย จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
ไกลเลย
เดี๋ยวจะตามต่อ
แห้งนี่ที่ล่ะ เรียนอยู่หันละ
เดี๋ยวสิพาเมื่อแล้วล่ะพี่น้อง มาถ่ายคลิปทางนี้ก็เลยมาซื้อของนำ
เข้าหรือเปล่า
เหมือดฝนลาทางแต่เนาะพี่น้องเอ้ยของสิเปียกเบิดละทางหลัง อีกสามสิบสามกิโลฮอดน้ำยืน จากน้ำยืนไปบ้านอีกสิบสี่กิโลจ้ะ ทางนี้แรงร้ายจ้ะ อำเภอกันทรลักษ์พี่น้องเอ้ย น้ำบ่ทันเต็มสระอยู่ บ่มีหอนน้ำแช่เขา อำเภอติดกันกับอำเภอน้ำยืน ตำบลเสาธงไชจ้ะนี่ แต่ว่าป่ามันก็งามดีอยู่ วันนี้ปิดร้านไว้ ฝนห่ำละทางเฮาแท้ละนี่ <laughs> จังไดล่ะ
มันตกไปแล้ว
มีแนวคุ้มบ่มันตกแล้วล่ะไปแล่นไปโลด
เดินไปบ่ได้
มัน
ต้องให้มันไปก่อน
มันแล่น ฝนแล้วมันสิไปตกบ้านเฮาอีกพุ่นติฝนมันเที่ยวทางบ้านเก่าขามน้ำยืนพี่น้องเอ้ย
มันไกล
บางที่ตำบลเดียวกันกะบ่ตก โซนหนึ่งตกโซนหนึ่งบ่ตกฝนปีนี้เป็นจั่งใดดอก
ไว้พุ่นบ่
บ่มีหม้องเข้าร่มเนาะบ่มีหม้องส้น บ่มีผ้าเต็นท์ คลุมรถ ฝนตกห่ำจนได้จอด คุ้มผาข้าวนึงไปต่อพี่น้อง หน้าฝนก็ลำบากแหน่จักหน่อย ดีแต่ว่าเฮาไปลงขายอยู่เรือนเฮาบ่ได้ไปวางตลาดอีกเนาะคงไปตลาดลำบากกว่าจ้ะ คอยเมื่อ ฝนแห้ง มาฮอดบ้านด่านบ่มีฮอดฝนพี่น้อง ใกล้ๆกัน ฮอดอำเภอน้ำยืนแล้วจ้ะพี่น้อง แวะซื้อ กับข้าวเมื่อกินนำออกจากบ้านแต่เจ็ดโมง บ่ายโมงแล้วจ้ะนี่อธิษฐาน ยังบ่ทันได้กินข้าวเลย ตรงไปสิเขาน่าจะรวยจ้ะพี่น้องทางตรงไป เลี้ยวซ้ายสิไปอำเภอเดช บ้านแม่ต้อย ติดภูเขา เขาพนมดงรัก มาฮอดเรือนเจ้าของจ้ะขนของลง หมู่นี้หมู่อยู่หน้ารถ ได้มาเล็กๆน้อยๆพี่น้องพอได้มาใส่ร้านไว้ขาย อันนี้บ่แม่นเด้อนี่ <laughs> หมวกเพิ่นยังใส่ไปหน้า อยู่ท้ายรถอีกจ้ะฝนห่ำมาฮอดบ้านเฮาบ่มีฝนซ้ำ แดดเปรี้ยงๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่ใส่กินข้าวแล้วก็จั่งสิขนลง ซื้อของเบิดหมื่นห้าได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง สิขนเข้าไปใส่ร้านไว้ ซื้อของมาขายราคาเศร้าบาท หมูพลาสติกนี่จ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาไปซับหน่อไม้ต่อจ้ะน้องเพิ่นมาเอาหน่อไม้นำไปเบิ่งหน่อไผ่ไผ่หวานยักษ์เจ้าของกินบ่ทันเมื่อวานนี้ก็พี่อ้ายเพิ่นมาเอากระสอบหนึ่งลงเพจไปผู้ใดอยากมาเอาเด้อว่าซั่นมื้อนี้น้องสาวมาเอาจ้ะ ให้น้องเคยซับให้เบิ่ง
ไหนล่ะ
ซับเป็นบ่ทิดล้อม สวัสดีท่านผู้ชมก็แน่ มาแต่เพชรบูรณ์เด้อพี่น้องนี่ <laughs>
หนอ
มาแต่ทางไกลมาเป็นเคยทางน้ำยืน
โอ้คือแข็งเนี่ย
อ้าวโซ่ฝีมือกันซับหน่อไม้เบิ่งคนเพชรบูรณ์
โอ้ยเสียม
อยู่อำเภอใดก็ที่ล้อม
อืมเมืองเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ อันลางคนเพิ่นเว้าเว้าอีสานเว้าลาวคือบ้านเฮา แม่นบ่จังหวัดเจ้า
อืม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 
มันสิมีเป็นเขตบ่เป็นหม่องบ่ นี่เพิ่นเว้าไทยเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฟังลาวเฮารู้เรื่องอยู่ดอกฟังอีสานรู้เรื่อง เอ้ยหน่อใหญ่แห้ง มาถือเอาแม่ หยอง <laughs> เศร้าแล้ว เข้าใจบ่คำว่าเศร้า <laughs>
นั่นล่ะออกยากตัวนี้
ดึงออกก่อน เออ ดึง ดึงออกได้บ่ เขากึกแล้วซับยากบ่จักเราเลยบ่เอาเราซับเอาแต่ <laughs> ผู้ใดมาก่อนก็ได้เนาะซับง่ายแล้วเนาะ
ไหนล่ะอยู่ตรงไหน ไกลไปละโอ้ไกล
ดึงออกซอยกันแม่มาเอา
ที่อยู่ไกลอยู่
เออย่านแต่ได้เข้ากล้อง
ใส่ละมันจะอันนี้
เออ
โอ้ยมันออกบ่ได้
ดึงแห้งๆคนบักใหญ่มัน ถ้านวดเราไปกระสอบหนึ่งเมื่อวานเราว่าเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
ออกยากขึ้น
หกแน่จักหน่อยพี่น้องพี่เด้อนอนหนึ่งเด้อนอนนี่ก็ซับเอาโลดนี่ พอซับแล้ว
ตัดมันล้มอยู่แล้ว
ไผ่ยักษ์ พี่ต้นนี้ขึ้นสูง ใจพ่อเตะซับออกแล้วบ่ให้มันหลายลำดอก มันหก ใบมันหล่นลงมันก็หก โอ้คือคือคือ
สามหน่อใช่ไหม
อืม
กินบ่เบิดเลย
<laughs> กินบ่เบิด กินบ่เบิดก็แบ่ง
ไหนนะ
หมู่นำตัวซับไปให้เบิด มันขึ้นสูงแล้วมันสิ บ่เป็นตากิน มันบ่มีหม้องกิน
แข็งแท้ตัวนี้
ถ้าหมกขายคือแต่กี้ไคเนาะ มันสิออกไปเรื่อยๆล่ะ ว่าแต่ฝนมาจนเบิดฝนพุ่นละพี่น้องนี่ สำหรับหน่อไม้ยากนี่พี่
พอแล้วบ่
นอนน้อยๆตัวนี้ก็มาซับออกเลยนะพี่หลอก
ไหน
นี่เด้ สองหนอต่อกัน เอาหนอหนอถึงพอเอาหรอบ่ฮะ
ยังมั้งมันน้อยแท้
บ่มันน้อยก็บ่ทันเอา
เออเอาแค่นี้ละ
เออ เอาแค่นี้แหละสามหนอใหญ่ๆ <laughs> ใส่กระสอบเมื่อเลย คนก็ใหญ่หน่อไม้ก็ใหญ่ <laughs>
ไปเมนูโอ้ย ฝน
มี ลงเฟซเห็น เอฟ ซี ทางโคราชเพิ่นอยากได้ซ้ำไว้ให้อยู่เด้อจ้าเด้อ เมื่อโคราชปีใหม่จังสิเอาไปฝาก เอาไปฝากรอบก่อนมันบ่ติด ตัดบ่เป็นปานใดจักสิตัดเอางาจังใดมันซ้ำเนาะพี่น้องมันจังสิเป็น มีผู้อยากได้อยู่ ไผ่หวานยักษ์ก็บ่ฮู้ชื่อมันดอกเอิ้นแต่ว่าไผ่หวานยักษ์ซื่อๆนี่ล่ะ หายากแล้วจ้ะพันธุ์นี้ ถ้าเราเอาไว้บ่หลายลำมันก็สิบ่รก อันผู้เพิ่นเฮ็ดหางบั้งไฟล้านแล้วพี่น้อง ลำใหญ่ๆแนวนี้ ขายลำก็ได้ขายอยู่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่จ้ะพาพี่น้องเข้ามาซับหน่อไม้ไผ่หวาน ก็สิออกเป็นรุ่นเป็นรุ่น อยู่ทางลุ่มฝนมีบ่บุนี่เมื่อวาน พี่เคยเพิ่นมาซับเอาทางไต่ ซีนอคือกันได้เต็มกระสอบพอดีทางนั้นก็ได้ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ สวัสดีจ้า